ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ คุณหังได้ข่าวว่าคุณมีคำถาม มีปัญหาเยอะเหมือนคุณเป็นพิธีกรไงไม่รู้
ดาราคนไหนเรียนจบมาจากต่างจังหวัดครับ
โอ้โห
เรียนจบมาจากต่างจังหวัด
ผู้หญิงด้วยเหรอ
ผู้หญิงครับ
ปูปริญญา
ปูปริญญาเหรอวะไปยาไปยา
เอาเหรอเอา
เฉลยดีกว่าครับเจนนี่เรียนโทสุพรรณครับ
ยอม
คุณผู้ชมรู้หมดเลยว่าเราเป็นยังไงเนี่ย
นักร้องคนไหนครับเปิดร้านขายอะไหล่รถยนต์ครับ
โอ้โหอะไรรถยนต์
โอ้ยอันนี้ง่ายพี่อันนี้ง่าย
กันชัยกำเนิดพลอย
รู้แล้วจำได้แล้ว
ยอม
เฉลยครับเป๊กผลิตโชค
<laughs>
อันนี้ได้อันนี้ได้
เล่นอย่างนี้ผมก็พอมี
ดีนะ โอ้พี่ดีนะผมก็ไม่ต่อสิงโตทำโชค
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เฮ้ยดีได้ดีได้ดีได้
ถ้าคุณเล่นอย่างนี้ผมมีอันหนึ่งละ
อ่ะ
มีสองอันเลย
อ่ะ
ขอพี่ขอ
นักร้องคนไหนค่าตัวถูกผู้ชาย
ครับนักร้องคนไหนครับตัว
ดังด้วย ยอมไหม
ไม่ยอมครับตอบได้เจกโลโซครับ
ตอบ ผิด ดังมากดังมาก
ดังมากแต่ค่าตัวถูก
ทั้งที่ดังมากมีวงด้วย
โอ้ผมยอมก่อนคนแรกเลย
คนไทยอะครับ
คนไทยครับแอดราคาเบา
โดนอันแรกโดน
อันนี้จำไปใช้อันนี้จำไปใช้
โอ้ใช่แน่นอน
เออ
ใครชอบเล่นอันนี้วงคุณอ่ะ
นี่ครับคิดทั้งวันแล้วก็ทายทั้งวันผมบอกตรงว่าผมไม่เคยทายเลยดีกว่าพี่
จริงป่ะ
ผมไม่เคยทายถูกเลยจะมีบนรถก็จะมีรถตู้ก็จะมีเนี่ยพี่การกับพี่ห่างเราเล่นกันนั่งรถตู้บ่อยๆอะครับ
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรคือพอต่างคนต่างมีโซเชียลอะครับทุกคนจะไม่ค่อยคุยกัน
ใช่กลายเป็นอย่างนี้ทุกสังคมเลยนะ
ทุกคนจะไม่ค่อยคุยกันพี่ห่างเขาก็เลยเหมือนใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์
ใช่พี่
โดยการ
เขาก็เหมือนเขาก็หาคำถามหาเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อเพื่อให้
ก็คือให้เรา
ช่วยวางโทรศัพท์มาคุยกันนิดนึง
ให้มาคุยกัน
วงคุณมีหัวหน้าวงไหม
หัวหน้าวงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ center มากกว่าครับ
วงเรามันใช้ระบบประชาธิปไตยได้วะ
อืม ก็ได้นะครับ
ไม่ต้องมีหัวหน้า
ได้
ได้พี่เพราะไอ้การมันจะไม่ค่อยออกเสียง
แล้วแต่เงี้ย
แล้วแต่การแล้วแต่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดการออกเสียงปุ๊บจะเป็น 4-4 ใช่ไหม
คือก็จะ
เออ
มัน
ไม่เชิงประชาธิปไตยแต่เป็นเชิงว่าเราจะไม่โทษเวลามันเกิดข้อผิดพลาดครับถึงแม้ว่าการตัดสินใจนั้นมันจะถูกตัดสินใจไปแล้วอะไร
อืม
ปั๊บไม่น่าเลือกเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย ใช่จะไม่มีผิดด้วยกันนะถึงแม้ว่าจะเถียงกันให้ตายอะไรเงี้ยผมว่าก็
คุณว่าเราจะอ้วกไหม
<laughs>
รู้สึกเวียนหัว
รอบที่แล้วใครอ้วกนะครับ
บอลที่แล้วมีเป็นลม
อ๋อ
พี่ลิง
พี่
อ๋
เหนื่อย
ลิง
อ
รอบนี้ผมจองเลยครับเนี่ยผมจะ
สมมุติไม่ไปงานไม่ไปคอนเสิร์ตไม่ไปงานอีเวนต์คุณไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไม่
ไม่เที่ยวเลยครับ
เพราะอะไรอ่ะ ความสนใจไม่ตรงกัน
ใช่ปั๊บเขาชอบอ่านหนังสือเขาชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยดูกล้องอะไรอย่างเงี้ย
นานๆผมจะเจอ คนที่นั่งอ่านหนังสือ
ไหวไหม
แต่วิวตรงนี้สวยนะพี่
สบายมาก
ทำไมโผล่ไปรับความเย็นบ่อยจังครับ เมารถ ปั๊บน่าจะไปคนแรกนะฮะ
ครับปฏิโท
พี่ปั๊บจะแวะถ่ายรูปอะครับ
แวะอ้วกครับ เราถึงครึ่งทางแล้วยังครับ
เมื่อกี้น้องคนขับบอกว่า
ใกล้ถึงยังครับพี่
อีก1 กิโลเท่านั้นจากครึ่งทาง
ครึ่งทางใช่ไหมครับ
ไม่ใช่จะถึงนะจากครึ่งทาง
ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งก็
เวลาเขาหลับเหมือนคนแก่เนาะตอนนี้ปัญหาของพวกเราคือมันมึนๆหัวไปหมดเลย
มึนมากครับ
ทุกอย่างมันเหมือนกับตัวหนักๆแล้วก็มึนๆมันเอียงตลอดเวลา
มารายการที่นี่หมอชิตนี่มาสนุกสนานตลอดเลยนะครับ
พยายามจะให้สนุกครับแต่ตอนนี้สนุกไหมฮะ
สนุกครับ
เปล่าครับเขาไม่ได้พามาครับมากันเองครับ
อยากมากันเองไง
เออจริงอ่ะพี่เขาอ่ะ
อยากมาอย่าบ่นครับอย่าบ่น
แต่ถ้าพวกผมไม่มาพี่ดูก็ไม่มีคนเมารถเป็นเพื่อนนะครับนั่งเมาคนเดียวมันก็เหงานะครับพี่
ถ้ามาคนเดียวพี่จะไม่เมารถ
อ๋อเพราะว่ามันคุยกับพวกนี่แหละ
เพราะพี่ไม่ต้องหันหลังไปคุยกับใคร
จุดชมวิว
ถึงแล้วถึงแล้วเย้
ตอนนี้ เหมือนมาอยู่ต่างประเทศเลยครับ
อากาศดีมากครับ
อากาศดีมากหมอกเต็ม สวยงาม ข้อดีคือถ้าใครอยากมาเที่ยวเหมือนมาเที่ยวเมืองนอกแล้วก็ชอบอากาศเย็นๆก็มาที่บ่อเกลือนี่แหละนี่แค่ครึ่งทางเองนะ
อากาศแบบนี้นึกถึงบ้านเกิดเลยอะ
คุณเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์เหรอครับ
เล่นดินครับ
อะไรนะ
บ้านการนี้แต่งสไตล์
อะไร
loft นะครับพี่ดู
อังกฤษตางูอะพี่
ใช่
ล้อเป็นป่าเนี่ย
อะไรเราอะไร การตื่นมาทำไมพี่ถามหน่อย
ผมว่าพี่ดูเริ่มเข้าใจผมแล้วแหละ
อากาศเหมือนตอนอยู่ซานฟรานเลยอะ
อ๋อซานฟรานซิสโกเหรอฮะ
ซานฟรานรีเวอร์
ตอนนี้หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นโค้งออกไปแต่พอใช้เลนส์วายมันจะเห็นเป็นเหมือนวงกลมเนี่ยกล้องเราดีตลอดเลยมันจะโค้งเหมือนว่าตรงนี้เป็นเกาะแล้วเป็นวงกลมเลยก็สวยงามดีคนก็จะมายืนถ่ายรูปตรงนี้แต่ว่าต้องระวังรถหน่อยแต่ตอนนี้ไม่มีรถเลยมีแต่หมอก
สวยสวยมาก ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับจะไปเป้าหมายนะครับ ก็จริงๆก็ทำให้นึกถึงเพลงนะพี่หังนะ
ใช่แล้วครับ
มาอีกแล้วเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าระหว่างทางครับพี่หังร้องให้ฟังเลย <laughs> เสียงแห้งมากเลย
เราเป็นร้องนำจะไปให้โปรดิวเซอร์ร้องแล้วนะคุณร้องคุณทำเบสเป็นกีตาร์ละเบสมา
เอาเลย เดี๋ยวนะโอเค ระหว่างทางที่ฉันก้าวไป ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ฤดูกาลที่เวียนหมุนผ่าน
สงสัยจะเมารถ
หยาดฝนช่วยชาล้างความมองร้องไม่ได้เลย
ฉันนั้นขึ้นเดินผ่านกลับคืนวันโหดร้ายกลายเป็นแค่ความหลัง และทางที่ฉันนั้นต้องเผชิญสิ่งสวยงามเหล่านั้นเหมือนฉันมีความ ไว้ ฉันได้เรียนรู้